องศาพาเที่ยวสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้ององศาก็จะพาทุกคนไปเริ่มต้น road trip นะคะ เป็นทริปท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่ค่ะ กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะคะ เราก็เลยแวะทานข้าวกันที่นครสวรรค์ค่ะ ร้านนี้ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะ ตำบลตะเคียนเลื่อนค่ะ ชื่อเดียวกับชื่อร้านเลยนะคะ ตัวร้านก็ตั้งอยู่ติดถนนเลยนะคะ แวะสะดวกค่ะ บรรยากาศร้านร่มรื่นค่ะ ร้านนี้เขาจะเด็ดเรื่องเมนูปลาแม่น้ำนะคะเราก็ลองสั่งไป 3 อย่างค่ะ และ 2 เมนูแรกที่มาเสิร์ฟนะคะ ก็จะเป็นต้มยำปลาคังค่ะ แล้วก็มีตำลึงผัดไข่นะคะ จะบอกว่าต้มยำปลาคังน้ำใสที่เขาเสิร์ฟมาเป็นหม้อไฟนะคะ รสชาติเด็ดมากค่ะ เนื้อปลาก็ขาวๆเด้งๆสดๆเลยนะคะ และต้มยำปลาคังหม้อไฟนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 130 บาทค่ะ ส่วนตำลึงผัดไข่นะคะ ก็อร่อยดีค่ะ หน้าตาคล้ายๆกับใบเหลียงผัดไข่เลยนะคะ และเมนูสุดท้ายที่สั่งมานะคะ ก็เป็นปลาเนื้ออ่อนทอดน้ำปลาค่ะ ปลาเนื้ออ่อนสดๆ กรอบนอกนุ่มใน น้ององศาชมเลยนะคะ ว่าอร่อยถูกใจมากๆค่ะ ที่ร้านเขาจะมีน้ำจิ้มมาให้นะคะ เป็นพริกน้ำปลาแล้วก็เป็นน้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ค่ะ ทานกับปลาอร่อยเด็ดมากๆเลยค่ะ มื้อนี้เราก็สั่งมาแค่ 3 อย่างนะคะ ก็เรียกว่าเป็นมื้อแรกของทริปนี้เลยค่ะ ทริปนี้นะคะ เราจะเดินทางขึ้นเหนือค่ะ ไปที่เชียงรายเชียงใหม่นะคะ โดยคืนแรกก็จะแวะพักกันที่ลำพูนค่ะ โดยระหว่างทางไปลำพูนนะคะ เราก็แวะมาทานอาหารร้านนี้ค่ะ แล้วก็ไม่ผิดหวังเลยนะคะ อาหารอร่อยเด็ดทุกเมนูนะคะ โดยเฉพาะเมนูปลาค่ะ แถมราคาก็ยังดีงามอีกนะคะ ส่วนอาหารก็รอไม่นานนะคะ แป๊บเดียวก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะ ซึ่งก็อาจเป็นเพราะว่าเรามาเป็นลูกค้ารายแรกของวันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะเดินทางไปภาคเหนือนะคะ ก็อยากแนะนำให้ลองแวะทานอาหารร้านนี้เลยค่ะ อยู่ที่นครสวรรค์นะคะ เขามีอาหารให้เลือกสั่งกันหลายเมนูค่ะ แต่เมนูเด็ดต้องยกให้เมนูปลาแม่น้ำเลยนะคะ เราลองสั่งมา 3 เมนู ก็อร่อยทั้ง 3 เมนูเลยค่ะ ต้มยำปลาคังราดบนข้าวสวยชุ่มๆแบบนี้ ทานอร่อยมากเลยนะคะ หรือจะซดน้ำร้อนๆกินเปล่าๆก็ได้ค่ะ เขาทำมารสชาติไม่ได้เผ็ดมากนะคะ เผ็ดกำลังดีค่ะ ราคาดีงามรสชาติถูกใจจนอยากจะเพิ่มข้าวเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้เพิ่มค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางต่อนะคะ ไม่อยากให้หนังท้องตึงมากค่ะ เราเริ่มเดินทาง Road Trip กันตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคมนะคะ เส้นทางก็ราบรื่นดีค่ะ มีรถติดและหนาแน่นมากนะคะ ตรงช่วงที่แยกไปสระบุรีค่ะ แต่พอผ่านจุดนั้นมา เส้นทางก็เดินทางสะดวกเลยค่ะ ส่วนคลิปหน้าเราเจอกันที่จังหวัดลำพูนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ